สวัสดีครับท่านผู้ชม ความเหนือกว่าทางอากาศของฝ่ายรัสเซียนั้นครับ เป็นที่เลื่องลือกันครับว่า รัสเซียมีเครื่องบินรบอยู่หลายรุ่นที่ทันสมัย โดยเฉพาะเครื่องบินรบแบบ Su สามสิบ เอส เอ็ม รุ่นใหม่ เป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ multirole fighter ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์แบบ เอ แอล สามสิบเอ็ด เอฟ พี สองเครื่อง บินด้วยความเร็วสูงสุดที่ สอง มัคประมาณ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการรบถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมน้ำมัน หากต้องการเติมน้ำมันเพิ่ม ก็สามารถเติมน้ำมันกลางอากาศได้ เครื่องบินลำนี้ติดตั้งเรดาร์บาร์ อาร์ พี อี เอส เอ ซึ่งสามารถจับตาดูเป้าหมายหลายเป้าหมาย ทั้งบนท้องฟ้าและบนพื้นดินได้ในเวลาเดียวกัน รวมถึงมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง นอกจากนี้ Su สามสิบ เอส เอ็ม ยังทรงพลังด้วยการติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด และ อาร์ ยี่สิบเจ็ด รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแบบ เค เอส สามสิบเอ็ด และ เค เอส ยี่สิบเก้า ซึ่งเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนมีรายงานครับว่า ขณะที่มันกำลังปล่อยขีปนาวุธ เค เอส สามสิบเอ็ด พี จำนวน สี่ ลูก จากที่บรรทุกมา หก ลูก มันกลับหายไปจากจอเรดาร์ครับ กลางทะเลดำ นอกชายฝั่งเมืองโอเดสซาราว หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งขีปนาวุธดังกล่าวเป็นขีปนาวุธนำวิถีโดยคลื่นเรดาร์ มีไว้โจมตีสถานีเรดาร์ของฝ่ายตรงกันข้าม รายงานระบุด้วยครับว่ามันบินมาพร้อมเครื่องบินรบแบบ Su สามสิบห้า ที่คอยบินคุ้มกัน โดยเครื่องบินรบแบบ Su สามสิบห้า เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัย ว่ากันว่ามันคือเครื่องบินมหาเทพ เทียบชั้นกับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกา หลายคนกล่าวอ้างครับว่ามันบินสูงเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟุต และมีเทคโนโลยีขั้นสูง แมนแพดของยูเครนไม่สามารถยิงถึง ถือเป็นความภาคภูมิใจของรัสเซียและถูกพูดว่าจะไม่มีทางโดนยิงตกในยูเครน แต่มันก็เคยถูกยิงตกมาแล้วในยูเครน ซึ่งการมาของเครื่องบินรบแบบ Su สามสิบ เอส เอ็ม และ Su สามสิบห้า นั้น รายงานยังไม่มีที่แน่ชัดครับ ว่ามันตกจากสาเหตุอะไร บางรายงานบอกว่ามันตกจากสภาพอากาศ และอาจจะเกิดการขัดข้องของตัวเครื่อง โดยรายงานมีเพียงว่ามีคราบน้ำมันอยู่บริเวณนอกชายฝั่งของเมืองโอเดซา ซึ่งในคลิปที่แล้ว แอดมินก็รายงานเพียงแค่นั้นครับ เนื่องจากข้อมูลยังไม่แน่ชัด และแอดมินก็เสริมความคิดเห็นส่วนตัวไปว่า มันน่าจะเกิดจากระบบป้องกันทางอากาศของยูเครนยิงมันตก เนื่องจากจุดตก อยู่ไม่ไกลจากชายฝั่งยูเครนนัก มีระบบป้องกันทางอากาศหลายแบบที่จะสามารถสอยมันลงได้ แต่ทว่ารายงานเพิ่มเติมเข้ามา มันทำให้แอดมินเซอร์ไพรส์ครับท่านผู้ชม โดยมีรายงานระบุครับว่าเครื่องบินรบแบบ Su สามสิบ เอส เอ็ม ของรัสเซีย ถูกยิงตกด้วยขีปนาวุธประทับบ่าหรือ MANPADS ไม่ทราบแบบ เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ สิบ กันยายน ซึ่งระบุว่า ขีปนาวุธประทับบ่าถูกยิงจากเรือ ขณะฝ่ายยูเครนกำลังส่งกำลังเข้ายึดแท่นขุดเจาะน้ำมันไคลมสองคืนจากฝ่ายรัสเซีย โดยแท่นขุดเจาะน้ำมันดังกล่าว อยู่นอกชายฝั่งโอเดซา ฝ่ายรัสเซียได้ยืนยันการสูญหายของเครื่องบินรบเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน เวลา ห้านาฬิกา ต่อมาในช่วง แปดโมงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ฝ่ายรัสเซียส่งเครื่องบินแบบ เอ เอ็น ยี่สิบหก และเฮลิคอปเตอร์แบบ เอ็ม ไอ แปด แต่ก็พบเพียงคราบน้ำมัน โดยคาดครับว่ามันคงจมลงสู่ทะเลดำไปแล้ว ซึ่งความเสียหายต่อเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดลำหนึ่งของรัสเซียที่มีมูลค่าถึง ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงนักบินผู้มากประสบการณ์ต่อขีปนาวุธแบบ MANPADS ถือว่าไม่ใช่เรื่องที่คุ้มค่านะครับ นอกจากนี้ การตกของเครื่องบินรบแบบดังกล่าว ยังหมายถึงฝ่ายรัสเซียสูญเสียอำนาจทางทหารในทะเลดำ นั่นทำให้มีรายงานเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน โดยกองทัพเรือยูเครน และประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ได้รายงานว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบตู ยี่สิบสอง ของรัสเซีย ได้ยิงขีปนาวุธครูซมิสไซล์แบบ เค เอช ยี่สิบสอง ใส่เรือบรรทุกสินค้าพลเรือนที่แล่นอยู่นอกน่านน้ำอาณาเขตของยูเครน เรือบรรทุกสินค้าของตุรกี ซึ่งกำลังส่งธัญพืชของยูเครนไปยังอียิปต์ ซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่งโรมาเนียไปประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตร รายงานเบื้องต้นระบุว่าไม่มีผู้เสียชีวิต แต่ ยู เอ็น ให้ความสนใจเรื่องนี้มากครับ โดยสเตฟาน ดูจาริก โฆษกเลขาธิการสหประชาชาติกล่าวประณามการโจมตีพลเรือนและโครงสร้างพื้นฐานใดๆไม่ว่าจะเกิดขึ้นในสถานที่ใดก็ตาม เขากล่าวว่า นี่เป็นตัวอย่างอีกประการหนึ่งของความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจและการค้าโลกที่เรากำลังพบเห็นในภูมิภาคนี้ สิ่งนี้เป็นการเตือนใจที่ชัดเจนว่าเรือต่างๆยังคงเผชิญกับภัยคุกคามในทะเลดำซึ่งเป็นอันตรายต่อความปลอดภัยและความยืดหยุ่นของการส่งออกสินค้าเกษตรกร ซึ่งหากแปลความหมายนั่นก็คือการโจมตีต่อเรือขนส่งสินค้าทางการเกษตรจะส่งผลต่อราคาธัญพืชในตลาดโลกโดยผลผลิตของยูเครนถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญครับในการกำหนดราคาธัญพืชในภูมิภาคและในระดับโลก ยูเครนได้สร้างเส้นทางในการขนส่งสินค้าธัญพืชผ่านแม่น้ำดานูบแล่นเรียบชายฝั่งโรมาเนียและบัลแกเรียออกทะเลดำผ่านตุรกีซึ่งตลอดมา รัสเซียพยายามสกัดกั้นการส่งออกสินค้าธัญพืชของยูเครนโดยการโจมตีจากเรือลาดตระเวนและเฮลิคอปเตอร์แต่ระยะหลังๆนั้นครับยูเครนใช้โดรนโจมตีเรือรบของรัสเซียจนจมและเสียหายไปหลายลำการใช้เครื่องบินรบทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ติดขีปนาวุธครูซมิสไซล์แบบ เค เอช ยี่สิบสอง ยิงใส่เรือบรรทุกสินค้า จึงเป็นภัยคุกคามใหม่ให้นาโต้และพันธมิตรต้องเพิ่มอาวุธใหม่ให้กับยูเครนใช้ป้องกันตนเองซึ่งอาวุธที่เทียบเท่าหรือเหนือกว่าขีปนาวุธแบบ เค เอช ยี่สิบสอง ที่ยูเครนมีความน่าจะเป็นจะได้รับคือขีปนาวุธแบบ JASSM โดยขีปนาวุธแบบ เค เอช ยี่สิบสอง มีพิสัยราว หกร้อย กิโลเมตรน้ำหนักหัวรบราว สองพันสองร้อย ปอนด์ ส่วนขีปนาวุธ JASSM น้ำหนักหัวรบที่ หนึ่งพัน ปอนด์ประมาณว่า ขีปนาวุธของรัสเซียหมัดหนักกว่าครับแต่พิสัยใกล้กว่าในขณะที่ขีปนาวุธจากสหรัฐอเมริกามีหมัดเบากว่าแต่ช่วงชกยาวกว่ากัน โดยฝ่ายยูเครนมุ่งหมายที่จะใช้ขีปนาวุธ JASSM โจมตีสนามบินในดินแดนของรัสเซียเพื่อลดทอนความสามารถในการโจมตีทางอากาศจากระยะไกลซึ่งกำลังได้รับการพิจารณาอยู่โดยประธานคณะกรรมาธิการการทหารนาโต้ได้แสดงจุดยืนสนับสนุนยูเครนใช้อาวุธที่ได้รับจากชาติพันธมิตรโจมตีดินแดนของรัสเซียเขาแสดงความคิดเห็นโดยมองว่าเป็นสิทธิอันชอบธรรมของยูเครนในระหว่างการประชุมกับผู้นำกองทัพชาติพันธมิตรที่กรุงปราก เมืองหลวงของสาธารณรัฐเช็กระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กันยายนซึ่งพลเอกร็อบบาวเออร์ประธานคณะกรรมาธิการด้านการทหารขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ได้ยืนยันครับว่า ยูเครนมีสิทธิ์อันชอบธรรมอย่างชัดเจนทั้งด้านกฎหมายและการสู้รบที่จะโจมตีเป้าหมายภายในอาณาเขตของรัสเซียเพื่อสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้เนื่องจากขอบเขตการป้องกันตนเองไม่ได้จำกัดเฉพาะเพียงแต่ภายในพรมแดนของชาติตัวเองเท่านั้นขณะที่พลโทคาเลลเรกาประธานคณะเสนาธิการกองทัพสาธารณรัฐเช็กหนึ่งในชาติสมาชิกนาโต้ให้ความเห็นว่ายูเครนควรได้รับอนุญาตให้ตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะใช้ยุทโธปกรณ์ที่ได้รับอย่างไรพลโทเรกายังยืนยันครับว่าสาธารณรัฐเช็กไม่เคยจำกัดด้านการใช้อาวุธที่บริจาคให้กับยูเครนแต่การกำหนดเงื่อนไขต่างๆเป็นอำนาจที่แต่ละชาติจะพิจารณากันเองและสิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือความเสี่ยงที่สงครามจะขยายวงกว้างออกไป ความเห็นดังกล่าวมีขึ้นหลังจากประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐอเมริกาได้พบปะหารือกับนายกรัฐมนตรีเคียร์สตาร์เมอร์ผู้นำอังกฤษที่ทำเนียบขาววันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา โดยหนึ่งในประเด็นที่สำคัญของการหารือมันเกี่ยวข้องกับสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนเรียกร้องให้พันธมิตรตะวันตกผ่อนคลายเงื่อนไขมากขึ้นเพื่อให้กองทัพยูเครนสามารถใช้อาวุธที่มีพิสัยทำการระยะไกลเพื่อโจมตีเป้าหมายในรัสเซียได้มากขึ้นครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ